เป็นกระแสที่แรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับการ์ดจอของแบรนด์โปรเซสเซอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Intel นะครับแต่เรื่องของเรื่องก็คือกระแสเนี่ยมันแรงจริงนะครับแต่พอเปิดตัวมาแล้วมันกลับไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่เนี่ยสิคนส่วนใหญ่นะครับเขาหวังว่าจะเห็นอะไรมากกว่านี้นะครับเห็นทั้งเรื่องประสิทธิภาพที่ Intel เนี่ยอาจจะมาพอฟัดพอเหวี่ยงอย่างเจ้าตลาดทั้งสองค่ายได้นะครับหรือว่าความหลากหลายของตัวเลือกที่จะมีให้เลือกมากกว่านี้นะครับปัจจุบันนี้แล้ว Intel ยังไม่มีอะไรพวกนั้นเลยนะครับเปิดตัวแค่การ์ดจอรุ่นราคาประหยัดมานะครับแล้วก็มีอยู่แค่รุ่นเดียวด้วยเช่นเดียวกันซึ่งพอตัวสินค้าเปิดตัวออกมาไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีข้อมูลจากนักวิเคราะห์ทั้งหลายออกมาในหลายแง่มุมนะครับซึ่งแง่มุมที่แรงที่สุดเนี่ยก็คงเป็นหลักการที่ว่า Intel เนี่ยอาจจะยกเลิก line up การ์ดจอของตัวเองไปเลยเพราะว่าดูท่าทีแล้วไปไม่รอดทำยังไงก็คงไปเกาะตลาดคู่แข่งเขาไม่ได้นะครับหลังที่เปิดตัว Arc เอ สามแปดศูนย์ มาได้แค่รุ่นเดียวเนี่ยแถมตีตลาดแบบระดับล่างซึ่งคนก็อาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่อยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าจะว่าไปเรื่องประสิทธิภาพมันก็จัดว่าคุ้มค่านะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่มักจะมองรุ่นท็อปมากกว่าว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตลาดล่างก็อาจจะ เน้นพวกคอมที่มันเป็นคอมแบรนด์ประกอบเสร็จไปแล้วกันนะครับอ่ะจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้แปลกนะครับที่หลายๆคนเขาจะวิเคราะห์ว่า Intel เนี่ยอาจจะยกเลิกการผลิตการ์ดจอทั้งหมดแล้วก็ยกเลิกแบรนด์ Intel Arc ไปเลยนะครับอย่างแรกมีประเด็นอะไรบ้างนะครับประเด็นเรื่องโรคเลื่อนนะครับไอ้โรคเลื่อนเนี่ย Intel เนี่ยติดโรคมาหลายรอบแล้วนะครับเลื่อนไปแล้วไม่รู้จบนะครับว่าจะเปิดตัวจริงๆจังๆเมื่อไหร่เนี่ยจนปัจจุบันเนี้ยขนาดเป็นสื่อมวลชนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่า Intel เนี่ยเขาจะเอามาขายแบบครบ line up เมื่อไหร่นะครับและแค่นั้นไม่พอนะครับจะวางขายในประเทศไหนบ้างนะครับเพราะปัจจุบันเนี้ย เอ สามแปดศูนย์ มันก็ขายอยู่แค่ไม่กี่ที่นะครับแล้วก็ไม่กี่ยี่ห้อด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าอีกนโยบายนึงของทาง Intel นะครับก็คือ Intel เนี่ยเขามีนโยบายว่าเขาจะยุบแผนกที่ไม่ทำกำไรนะครับซึ่งไอ้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นนโยบายของบริษัทเลยนะครับและดูจากทรงแล้ว ไอ้แผนกการ์ดจอของ Intel เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าทำกำไรสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับอย่างที่แบบ Intel Optane Memory เจอชะตากรรมเดียวกันไปก่อนหน้านี้ครับมันไม่ทำกำไรนะครับเขาก็ยุบแผนกนี้ทิ้งนะครับไม่รู้ว่าการ์ดจอจะตาม Optane Memory ไปหรือเปล่าแต่ล่าสุดนี้นะครับนาย Raja Koduri เนี่ยฮะจากทาง เอ เอ็ม ดี เอ้ยไม่ใช่นะครับจากทาง Intel นะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้พูดผิดแล้วครับผมแค่แขวะเขาเฉยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วราจาเนี่ยครับเขาคือหัวหอกจากฝั่ง เอ เอ็ม ดี Radeon คนทำการ์ดจอค่ายแดงมาก่อนนะครับและ Intel เนี่ยเขาทำการซื้อตัวนายคนนี้มาอยู่บริษัทตัวเองให้ lead แผนกการ์ดจอไปเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่ามาก่อนอยู่ เอ เอ็ม ดี ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่เป็นหัวหอกการ์ดจอของฝั่ง Intel แล้วนะครับคือพอเขาได้ยินไอ้ข่าวลือเนี่ยเขาแบบ หัวร้อนอ่ะคือพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะน่าเกลียดมากบอกบริษัทกูเจ๊งอย่างนี้ไม่ได้นะเขาก็เลยทวีตออกมาว่า คือโต้ไปเลยนะครับลงอีโมจิอะไรต่างๆตามที่คุณเห็นตรงนี้นะครับผมก็แปลเป็นไทยให้ฟังแล้วกันนะครับเราก็ได้ได้แต่ยักไหล่ให้กับข่าวลือนี้นะเพราะว่าไอ้ข่าวพวกนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมันไม่ได้ช่วยทีมงานที่เราทำงานหนักกันอยู่แล้วจะสามารถดัน Product ออกมาให้เร็วขึ้นนะครับและก็ไม่ได้ช่วยวงการการ์ดจอเลยเลยด้วยซ้ำนะครับมีแต่ด้านลบแล้วมันมีประโยชน์อะไรเหรอไอ้ข่าวพวกนี้มีออกมาทำไมจริงอยู่นะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวการ์ดจอออกมาเป็นเจนแรกแล้วเราก็เจอปัญหามากมายมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขเยอะแต่เชื่อเถอะเราอยู่กันได้แหละคือผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละครับทางบริษัทเนี่ยเขาก็น้อยใจเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะตัดสินกับบริษัทยักษ์ใหญ่แบบนี้นะครับเราเห็น Intel เราก็เชื่อแล้วนะครับว่าบริษัทนี้มันต้องทำแบบอะไรต่างๆออกมาได้อลังการอย่างแน่นอนเพราะสเกลเขาใหญ่มากๆนะครับนั่นแปลว่าการ์ดจอออกมาเนี่ยก็น่าจะต้องพอสู้ เอ เอ็ม ดี สู้ NVIDIA ได้นะครับแล้วก็ Line up Product การจัด Distribution Channel อะไรต่างๆการกระจายสินค้าไปวางขายตามหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ต้องทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่พอผลมันออกมาเป็นแบบนี้เราก็ผิดหวังนะครับเพราะว่า Intel เองเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่โตแต่ว่าทำประสิทธิภาพออกมาได้แบบ <laughs> อารมณ์เหมือนบริษัทสตาร์ทอัพอะครับมันก็ดูแย่นะแต่เอาจริงๆแล้วจะว่าอย่างนั้นก็ไม่แปลกเพราะว่าฝั่ง Intel การ์ดจอเองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสตาร์ทอัพจะว่าอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและถ้าคุณมองในแง่ของการผลิตการ์ดจอจำหน่ายการ์ดจอจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขั้นตอนเดียวนะครับ อย่างเช่นว่าคุณผลิตสินค้าที่มันง่ายๆเนี่ยมันก็อาจจะจบที่โรงงานคุณที่เดียวใช่ไหมแต่ว่าการ์ดจอมันเป็นอะไรที่แบบ complicate มันเป็นอะไรที่แบบ delicate แบบคือมีรายละเอียดเยอะมากๆครับประมาณว่าคือมันมีตัว จี พี ยู ยังมี Memory มีภาคจ่ายไฟมีชิป ไอ ซี มี พี ซี บี อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับนั่นหมายความว่า Intel เนี่ยเขาก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายบริษัทนะครับกว่าจะผลิตออกมาการ์ดจอได้ตัวหนึ่งนะครับและแค่นั้นไม่พอนะครับก็ต้องเป็นในเรื่องของการทำสถาปัตยกรรมต่างๆการ optimization ให้สามารถใช้งานกับ driver ได้ดีเล่นเกมประสิทธิภาพออกมาได้ดีทำงานได้ดีไม่มี error ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สองแล้วซึ่งแค่สองอย่างนี้มันก็ยากมากๆแล้วนะครับและต่อมาในด้านของการผลิตอีกช่วงนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องการผลิตชิปเนี่ยมันก็แย่งกันผลิตจะตายอยู่แล้วนะครับโดยที่ fabrication ทั้งหลายมันก็เต็มไปหลายที่นะครับทำให้พูดตรงว่า Intel ก็อาจจะเข้าไปแทรกขอคิวการผลิตชิปไม่ทันเหมือนเจ้าอื่นเขาที่เขาแบบสั่งมาล่วงหน้านานแล้วนะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับการขนส่งเนี่ยมันจะต้องขนส่งกระจายไปทำการตลาดในแต่ละโซนในแต่ละประเทศในแต่ละทวีปอีกนะครับคุณลองฟังดูดิมันไม่ได้มีแค่ขั้นตอนเดียวง่ายๆเลยนะครับผมก็ถึงเข้าใจ Intel เหมือนกันนะครับว่าการที่มันจะแบบเริ่มเข้าตลาดกับตลาดที่มันแบบแรงอยู่แล้วเนี่ยฮะมันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากนะครับคุณลองคิดดูว่าโอเครถคันอื่นบนทางด่วนเขาวิ่งที่ความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงกันอยู่แล้วแต่ว่าคุณเพิ่ง ออกเดินเพิ่งเริ่มวิ่งเพิ่งสตาร์ทรถเนี่ยครับการที่จะไป catch up การที่จะไปเร่งความเร็วให้ทันเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะสามารถทำได้ในระยะเวลาเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาเปิดตัวมาใน gen แรกๆเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เขาอาจจะแบบสะดุดบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ถึงแม้ว่านายราจาจะออกมาโต้ข่าวลือนะครับแต่ว่าในประโยคที่เขาทวีตออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคำไหนนะว่าบอกว่าเราจะไม่ยุบแผนกการ์ดจอ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ข้อมูลที่สื่อมวลชนต่างประเทศเขาวิเคราะห์มาเนี่ย มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนายราจาบอกแค่ว่าอย่ามาว่ามาตัดกำลังใจอย่างนี้สิมันไม่ดีมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยตอนนี้เรายังอยู่กันได้แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่นะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับถ้าปัญหาเนี่ยมันยังต่อไปเรื่อยๆยังมีมาเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ยหลังจากความพยายามหลายรอบแล้ว Intel ก็อาจจะยังตามคู่แข่งไม่ได้เลยเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะยุบหรือเปล่าเพราะว่านโยบายบริษัทใหม่ของทาง Intel เนี่ยก็คือยุบส่วนที่ไม่ทำกำไรนะครับและเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะถึงคิวเมื่อไหร่นะ